ไอ้ยะ
เรื่องอะไรอยากรู้
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอก
เรื่องอะไรอ่ะ
ใจเย็นๆสิ
เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไร
ก็บอกแล้ว
อยากรู้อ่ะ
เรื่องอะไร
อยากรู้
เดี๋ยวบอก อธิราชคลั่งรัก อธิราชคลั่งรักครับ จากปลายปากกาของผู้กำกับการแสดงนกเล็กพรสวรรค์ดูและชมครับ ทุกขอบทุกตอนให้กับท่านเจ้าภาพที่หนึ่งวันนี้นะครับ จิราพรเจริญชัยวันอ้าวเฮ้เฮ้เฮ้อ้าวเฮ้เฮ้อ้าวอ้าวเฮ้เฮ้อ้าว จากแรกครับออกแล้วศิลปินดาวค้ำฟ้าผู้มาด้วยความสามารถครับ ผู้บุกเบิกลิเกชุมแสงยังเหลืออยู่ สรรพนามของพรสวรรค์ต้องยกให้เขา อาจารย์สิงห์เอกพรสวรรค์ครับ รับใช้ด้านหน้าเวทีรับบทบาทเป็นองค์กษัตริย์ชัยนารายณ์ สิงห์เอกพรสวรรค์ครับรับใช้ด้านหน้าเวที
นางสาวจิราพร ใจกุศล หาบนถวายให้กันรวยกันสักหลาย ร้อยล้าน อย่าได้ป่วยไข้ สิขาคาน นึกว่าเป็นทานควรละทั่ว จะภาพคืนนี้ครับจงสุขแท้ ขออย่าได้แพ้ ความทุกข์ คุณจิราพรโชคดีคอยไม่สุข ไปเสีย อย่าได้ทุกข์ท่วมทัว องค์จักรพรรดิหัวใจเพชร เป็นจอมทะเล ดุไง หัวใจพระเหียม สิวกหาย และไม่เลวร้ายทั่วละทั่ว ครับตึกในนาย กันว่าตายเหลือ พระเคยไปเถื่อทับละโถม ตกแต่กระจาย ไปจนลมจม ที่ทางใครก็โหมเมื่อตัดละหัว หัวใจพระกา ทางกากันละมาแต่พระกาลก็ยังกลวง ภายในบรมจักรีบารมีนเรศวรพระทรงภพ ก็ยังมีข้าพเจ้านี้จอมกษัตริย์ชัยนารายณ์ ชัยนารายณ์นี้ มีราณีแต่สวรรคตทิ้งไว้แต่พยานรัก คือลูกสาวของพระเจ้านี้พระกาวลี แล้วยังมีทหารคู่พระไทย จงรักภักดีแด่ข้าคือขุนเลิง พระเจ้านี้ไม่มีราชโอรส แล้วใครเลยจะสืบทอด บัลลังก์เวียงพิงของพระเจ้านี้จอมกษัตริย์ชัยนารายณ์ นี่ไม่รู้ลูกสาวหายไปไหน เคยขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อตามนัด ต้องไปตามลูกสาวของข้าพเจ้า ตั้งใจ เอ่ย ราชา อาเงยชัยนารายณ์ เป็นห่วงนักนะแม่ตายใจ เงยอยู่ไหนแล้วนี่
เสกสรรเมืองสิงห์ ไอตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ใครเข้ามาชมไลฟ์สดในเฟซแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คุณเลิงครับระบาดโดยเสกสรรเมืองสิงห์
นามผมลือ ชื่อ คุณเริง ผู้มี ชั้นเชิง การรบ อยากสู้ ไม่ลี นี่หลบ ไม่เคยที่จะพบ ความพ่าย เหมือนบุญนำพา แม่ดอกฟ้าผู้พิง แม่มา อ้อนกิ่ง ให้กอด ปิดเป็นความลับมาโดยตลอด ผมเกรงจะไม่รอดโชคร้าย แม่ เนื้อเรื่องดาวเรื่องลูกรักแม่มันช่าง ประจักษ์ดวงจิต เสมือนน้ำทิพย์ อุทิศ หยดจากชีวิต วอนวาย ยอมเสี่ยงชีวิตผมน่าคิดถนอมเมียลูกคือจอมดวงใจ ข้าราชการทหารกล้า รับใช้บึงยุคนบาทของท่านกษัตริย์ชัยนารายณ์ มาเป็นเวลานานหลายแล้ว ด้วยความใกล้ชิดสนิทสนม ระหว่างหญิงชาย โดยตัวข้าพเจ้าเองขุนเลิง กับองค์หญิงพระกาวลีนั้น ได้เกิดความรัก และมีความสัมพันธ์ แอบลักลอบได้เสียกันมาเป็นเวลานานหลาย จนมีพยานรักด้วยกัน1คน มีนามว่าดาวเรือง ความนี้ ยังไม่ทราบถึงพระเนตรพระกันของพระองค์ท่านกษัตริย์ชัยนารายณ์ หวั่นเกรงเหลือเกินว่า วันใดความลับรั่วไหลหรือความลับถูกเปิดเผยขึ้นมา ชีวิตของไอ้คนเลิงคงจะหาไม่ อย่างไรก็แล้วแต่ ห่วงเวลาของความสุข ทั้งการลบ และความรักขุนเลิงมีพร้อมแล้วถึงแม้จะตายข้าก็พร้อม วันนี้จะลงไปหาเมียรัก พระกาวลีพร้อมด้วยดาวเรืองลูกรัก ความรักรักนั้น ครั้งใดแน่ ใครคิดแก่ ปัญหา พาชนนเทพเจ้าท่านสนุก เที่ยวสุขสน เที่ยวเวียนวน ปักสอดรัก สลักสวง ยามรักสิงสู่ต้น พิกลนัก ให้คึกคัก โกรธขึ้นแก้มหึงหวง ให้สะท้อนอ่อนแอ ในแดดวง เหมือนมีบ่วงผูกมัด กระวัดใจ ธรรมดา กาดำมันต่ำสัก จะร่วมรัก พญาหง คงไม่ได้ กาควรกากาควรหง ไม่ลงใจ คงไม่ได้แสนยาก ลำบากลำบน คว้างคนไกล ควรลม ลมพัดกลับ ครั้นจะจับ ป้าใหม่ ไม่ได้พ้น ฝืนเรือแพเถิดนาไอ้เถิดนาอย่าฝืนคน ฝืนเท่าไหร่ก็ไม่พ้น พ้นไม่มี ไปหาพระกาวลีเมียรัก
ฉากนี้พบกับปากาวลีจากทายาทลิเกดีแห่งจังหวัดนครสวรรค์ ทายาททอวิเชียรทองทาครับนางเอกอมรรัตน์ทองทา รับบทบาทเป็น ปากาวลี
ตอนนี้ มีลูกสุขเหลือหลาย เพราะผัวอยู่ไกล ว่ากล่าว ทั้งสองเรา ฟังความรัก ไม่มีอุปสรรค สับสน น้ำใจ ผัวรักก็ อารี เมียนี้ไม่มีความทุกข์ ทั้งสองสามสุขนี้โศกเศร้า ผัวนั้นรักเรา เหลือล้น สิ่งที่ตระหนัก รักแน่ๆจะขอ รักแต่ ผัวตน ฉันเองในนามว่าพระกาวรี ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของขุนเริง บัดเดี๋ยวนี้ถึงแม้เราจะมีเชื้อสายขัตติยราช แต่เสด็จพ่อก็ไม่เคยล่วงรู้ ว่าเราอะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็มีพยานรักด้วยกันกับขุนเริง
อยู่ ใกล้กันแค่มือ เอื้อม เอื้อมเด็ด มาดองคงถึง อยากจะดึงคว้าเด็ดมาดม แต่กลัวไม่สมใจ ปอง
ใครเกลือกินด่างให้คนห่างมาจับจองใกล้มือแล้วได้แต่มอง แล้วมีตา มาเป็นแฟน โอ้ ชอ ราตรี
หากมีใคร มาแย่งเธอพี่ขอเสนอตายแทน
โอ้ ยชอ ลำไย
หญิงใด ในร้อยแดนไม่ขอเป็นแฟนนอกจากเธอ
อยู่ใกล้เหมือนไกลเหมือน ไกล เกลือกินได้ งเค็ม
ไม่กล้าเล่มจึงหดมือลอย
คนอื่นกินซอย ไม่ชอบ
ไล่เกลือกินด่างตัวอย่างมีมากออกขม
ที่มาแล้วไม่เด็ดดอก ยังมีหน้ามาตรำตรำโอ้ยชอบ ราตรี
ใครมาแย่งเธอ ถึงเป็นตายพี่ ก็ยอม
โอ้ยชอบ ลำไย
ถึงเป็นตายพี่ก็ยอม ขอให้ได้หอม แก้ม เธอ
รักอย่างคงกระพันชาตรีครับ โอ้